มันเด็
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแต่งรถเชียงรายสาขานางแลนะครับ งานรอบเช้านะฮะ วันนี้เรามารีวิวนะครับ งาน แต่งรอบคันของ Mazda 2 Skyactive สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้นะฮะ Mazda 2 Skyactive เป็นรถที่ขายดีมาก เพราะว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็สวยนะครับ คันนี้แต่งชุดแต่งรอบคันไฟวานะฮะของค่ายเทอร์สตูดิโอเดี๋ยวเราจะพามาดูงานกันว่า งานชิ้นงานของไฟวานะครับ ที่เป็นชุดแต่งรอบคันของค่ายสตูดิโอนั้นมีความพิเศษยังไงนะครับมาดูที่สเกิร์ตหน้านะครับ อันนี้คือด้านหน้านะฮะด้านหน้าเป็นสเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตหน้าจะมีป้าย tag อยู่นะครับ เป็นไฟวาแบบนี้นะฮะ เป็นงานแท้นะครับ โรงงาน ชั้นนำของประเทศไทยในการทำ body part นะครับ ชิ้นงานนะครับเป็นทำสีแดงตามตัวรถแล้วก็ตัดดำด้านแบบนี้เห็นไหมฮะ แนวตัดดีไซน์นะครับดำด้านที่อยู่ตรงกลางสีแดงแบบนี้มีความละเอียดมากๆ งานติดตั้งนะครับ เราใส่ตัวยางตัว U นะครับ ในการเก็บขอบเก็บรายละเอียด จะสังเกตว่าการติดตั้งเนี่ย สันเหลี่ยมตรงกันนะฮะเห็นไหมฮะงานติดตั้งที่ดีเนี่ยสันเหลี่ยมของ shape skirt ต้องตรงกัน แล้วก็ชิ้นงานที่ผลิตได้อย่างมีคุณภาพเนี่ยจะต้องออกแบบมาแล้ว fitting แล้วเนี่ย เข้ารูปแบบนี้เลยนะครับ เห็นสันเหลี่ยมไหมครับนี่ จะต้องเข้ารูปแบบนี้นี่คือชิ้นงานที่มีคุณภาพจริงๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสเกิร์ตข้างกัน นะครับ ดูระยะไกลก็ได้นะฮะสเกิร์ตข้างสเกิร์ตข้างก็จะเป็นสีแดงตัดดำด้านแบบนี้ แล้วก็เก็บขอบด้วยขอบยางนะฮะ มาเลยครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นสเกิร์ตปลายท่อคู่นะครับ เป็นปลายท่อคู่แบบนี้เลย สวยงามจริงๆมีตัดขอบแดงนะครับ แล้วก็มีโลโก้ไฟวาแบบนี้นะครับ แล้วคันนี้เสริมด้วยสปอยเลอร์ ducktail ด้วยนะฮะ เป็นสีดำเงาแบบนี้ ทำให้รถดูมีความสปอร์ตนะครับ แล้วก็ไม่เยอะจนเกินไปเขาเรียกว่าเรียบๆแต่สปอร์ตนะครับ สวยงามลงตัวจริงๆ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูรอบคันนะครับ พอใส่ชุดแต่งไฟวาของเทอร์สตูดิโอแล้วรถก็จะดูมีความสวยงาม แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะ ดีกว่าไม่ใส่นะครับ แต่ชุดแต่งของ Mazda 2 Skyactive รุ่นนี้นะฮะ ยังมีอีกหลายหลายแบรนด์แล้วก็หลายโรงงานมากที่ผลิตออกมาเพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่ขายดีนะครับก็มีชุดแต่งให้เพื่อนๆเลือกมากมายเลยนะฮะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะปรึกษาพวกเราได้นะครับแต่งรถเชียงรายเราก็มีงานชุดแต่งรอบคันนะครับแล้วก็งานทำสีซ่อมทำสีสเกิร์ตสปอยเลอร์นะฮะเพื่อนๆที่ไปชนรถไปชนมาหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกิดอุบัติเหตุมาเราสามารถซ่อมพวกกันชนนะครับพวกสเกิร์ตรอบคันได้นะครับแล้วก็ทำสีให้ใหม่ได้เพราะงานที่ร้านเนี่ยเราก็สามารถทำสีเองได้ด้วยนะครับช่างสีเรามีประสบการณ์จากโตโยต้ามา10 ปีเดี๋ยวมาดูหน้ารถอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยากจะ แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเรามีรถเราไม่ใส่ชุดแต่งก็ได้ก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าการที่เราเสริมชุดแต่งรอบคันเข้าไปเนี่ยมันทำให้รถมีเสน่ห์มากขึ้นแล้วก็ มีความสุขหมายถึงว่าคนที่เป็นเจ้าของอ่ะมีความสุขเวลาเราแต่งรถเพิ่มเติมขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วก็คนที่มองรถเราเนี่ยก็จะดูว่ารถเรามีความสวยงามมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นชุดแต่งรอบคันจริงๆแล้วราคาไม่แพงถ้าเทียบกับตัวรถนะครับมีให้เลือกหลายแบบมากเลยนะครับก็เลือกตามใจชอบที่เพื่อนๆต้องการนะครับถ้าเพื่อนๆอยากแต่งรถให้ปรึกษาเราแต่งรถเชียงรายเราสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของแต่งรถเชียงรายเรามีชุดแต่งเป็นพันๆแบบอยู่ในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับแล้วก็สามารถทักมาสอบถามราคาสอบหรือถ้าเป็นกังวลเรื่องเทคนิคการติดตั้งอะไรก็สามารถปรึกษาพวกเราได้นะครับโทรมาได้แต่งานติดตั้งของพวกเราก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือว่าเราก็มีมาตรฐานการขั้นตอนการปฏิบัติงานที่มีคุณภาพเพื่อส่งมอบงานก่อนให้ลูกค้าพึงพอใจนะครับในคุณภาพของงานโอเคปัจจุบันเรามี3สาขานะครับมีสาขานางแลสาขาแม่สายแล้วก็ที่สาขาพะเยาแล้วก็ในปีหน้าเรามีแผนที่จะไปเปิดที่เชียงใหม่นะครับเพื่อนๆก็ในการขยายสาขานั้นก็เพื่อที่ทำให้เพื่อนๆมีจุดบริการนะครับไม่ใช่ว่าติดตั้ง งานกับเราไปแล้วก็จบกันนะฮะเราจะต้องมีจุดบริการไว้ให้ครอบคลุมแล้วก็ให้บริการลูกค้าเพื่อ เพิ่มเติมงาน after service ต่างๆนะครับเพื่อนๆโอเคครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณลูกค้านะครับแล้วก็ขอจบการรีวิว Mazda2 Skyactiv สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้สวยงามมากเลยกับชุดแต่งไฟวาจากค่ายเธอสตูดิโอนะครับสวัสดีครับ